วันนี้เวลา 15:37 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเพื่อทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ทั้งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงฤดูร้อนและฤดูฝนถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรอย่างละสำรับ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเครื่องทรงฤดูหนาวอีกสำรับหนึ่งตามฤดูกาล โดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทางกรมธนารักษ์สำนักพระราชวังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรชุดใหม่ขึ้นเพื่อทดแทนชุดเดิมที่มีสภาพชำรุดยากแก่การซ่อมบูรณะให้สวยงามดังเดิม และยังเป็นการรักษาเครื่องทรงชุดเดิมมิให้ชำรุดมากขึ้น อีกทั้งเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช 2539 โดยในแต่ละปีได้กำหนดวันเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาลถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรไว้ดังนี้ วันแรม1ค่ำเดือน 4 เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงฤดูร้อน วันแรม1ค่ำเดือน 8 เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝน วันแรม1ค่ำเดือน 12 เปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ในการนี้ทรงรับพระมหาสังเพชรน้อยสงที่พระเศียร จากนั้นพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์ และทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์แก่ข้าราชการที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เมื่อพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3 รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าธรรมศิลา แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระอุโบสถ ทรงพระสุรายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ประชาชนที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะพระสงฆ์และคณะบุคคล เฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอัมพรสถาน เวลา 17:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระวรรณรัตน์ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตนำคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์เฝ้าถวายและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายวัตถุมงคลและเงิน ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระบุญฤทธิ์บันทิโตดังนี้ อธิธาตุของพระบุญฤทธิ์บันทิโต บรรจุในเจดีย์ศาลาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รูปเหมือนพระบุญฤทธิ์ปันทิโตแกะสลักด้วยหินอ่อนขนาดเท่าจริงครึ่งองค์พร้อมแท่นตั้งแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เงินเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหรียญรูปเหมือนพระบุญฤทธิ์ปันทิโตบรรจุในกรอบพลาสติกจำนวน10,000 ชุดเพื่อพระราชทานแก่ข้าราชการทหารและตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เหรียญรูปเหมือนพระบุญฤทธิ์บันทิโตชนิดทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน1ชุด สำหรับพระบุญฤทธิ์ปันทิโตเดิมชื่อบุญสืบจันทรสมบูรณ์เกิดวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2457 บิดาและมารดาชื่อหลวงพินิจจินเพศจันทรสมบูรณ์และนางพินิจจินเพศแสจันทรสมบูรณ์ มรณภาพด้วยภาวะปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2561 สิริอายุ 104 ปี พรรษาที่ 72 พระบุญฤทธิ์ปันทิโตขณะยังดำรงชีวิตอยู่นั้นมีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสเคร่งครัดตามพระธรรมวินัยเปี่ยมด้วยพรหมวิหารต่อศิษยานุศิษย์ และอุทิศตนเป็นพระธรรมทูตออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศเป็นเวลากว่า 30 ปี เนื่องจากมีความชำนาญในภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศส โดยเป็นพระเถระที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์มีพระราชหฤทัยศรัทธาและมีพระทัยศรัทธาเสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงถวายสักการะตลอดจนทรงอาราธนาไปในโอกาสต่างๆเสมอ